เดี๋ยวพบกันไป
กินยำจ้ะพี่น้องกินยำจ้า
มามามา ย่ำถาดพี่น้องถาดบักใหญ่
บ่เฮ็ด
ยำกินเล่นนะคะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ
ย่านตอน
เขามากินยำน้ำกันจ้ะ ไม่อยากเข่าละพี่น้องกินยำ
กินให้หมดได้อนี่กินให้หมดได้อนี่
อืมอืม
เรากินเขาวได้บางหนึ่งเรากินเขาวกับกล้วยสามหน่วยพุ่น
อันนี้
โอ
อันนี้ยำผู้เฒ่า
้
อืม
ย่านผู้เฒ่า
เอาเอาใจดอกจากปากนะ
ยำผู้เฒ่า
อันนี้ยำผู้เฒ่านะคะนี่เห็นไหม
ยำผู้เฒ่าว่ามีหมักพริก
อันนี้ยำเฒ่าแม่นี่เห็นบ่หันหน้ามาดู
ยำไม่มีพริก
กินกินบ่ได้เพราะว่าต้อง
ยำบ่ใส่พริก
บ่ใส่หมักพริกนี่คือเขาเรียกว่ายำผู้เฒ่าจ้ะพี่น้อง
ซิมก่อนเด้อ
ยำคนแก่
โอ้โห
อันนี้ยำคนหนุ่มนะคะ
อันนี้ยำคนหนุ่มบ่
อืม ยำคนหนุ่ม
บ่เผ็ดหรอก
ยำคนหนุ่ม ซิมก่อนซิมก่อน
เผ็ดหน่อยๆอะเผ็ดดิ
ยำวุ้นเส้นนะคะพี่น้อง
อืม
เป็นนะ
ว่าก็ยายเผ็ดถ้าเผ็ดสิกินบ่ได้หลาย
ที่เบิดบ่ละทานนี่ฮะ
อืม
เออ
บ่เผ็ด มันลงไปโรงเรียนจ้ะ
เออว่าแล้ว
เสียงตาดตาดโรงเรียนเอาเขาเจ้าไปสอบแซมโรงเรียนแม่น่ะต่อยบ่รู้ติ
ไปหยัง พัฒนา อืมพัฒนาโรงเรียนพัฒนาหนาโรงเรียน
ที่ว่าเธอไปซื้อมาวันน่ะ
อืมโรงเรียนเลยล่ะ
จำเจียกัน
เสียงตัดตัดจึงเสียงสัน สว่าน
แมน โรงเรียนคือหอประชุมมันมันเก่ามันน่ะเซ่แล้วก็เลยสอบ
เขาเจ้าสอบแม่น่ะต่อย
เพื่อ ย่ำทอดผู้เฒ่า
กินน้ำกันหลายคนจ้ะพี่น้อง แล้วบ้านสวนคือเก่า
อืม
เอา เดี๋ยวมันขาดแล้ว
ยำทาดสองโมงครึ่งก็ได้มื้อนี้สามโมงบ่
อืม
อันหมู่บ้านคือสองโมง
หมู่บ้าน
แนวใดครู
หมู่บ้านยังไงตื่นไว้ ไฟมันดับอากาศมันร้อน
ยำรวมมิตรนะคะผลไส้ปลาหมึกพร้อมพี่น้องจ้า มีปลาหมึกด้วยนะ ทั้งปลาหมึกทั้งเนี่ย
ซาวขึ้นซาวขึ้นนั่นน่ะ ซาวซาวซาว พอบาทไก่ก็มีเด้อบาทนี้โอ้ก็ดวงดีแต่ว่าซักถือก็ดีเลย
อืมหลายอยู่ได้หลาย
แซ่บแซ่บน้ำกัน
เอาใส่แม่จักหาหน้าที่นะเออ
กล้องหันบ่ถึกนะ
หืม
ใส่ให้แม่จัก
ใช่ยัง
กล้องหันบ่ถึกนะ
ก็บ่เอาอันขาตั้ง
มากินน้ำกันจ้าช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะทุกคน ไม่ได้กินย่ำค่ะพี่น้องว่าต้องกินข้าวดอกมื้อนี้ข้าวเที่ยงบ่อยากเนาะ แซ่บๆกันด้วยจ้ะ
แล้วแรงเลย
เปลี่ยนจากตำปลา
ตะกี้กินตำปลาประจำกับพี่น้องที่บ้านสวนอยู่กับญาติพี่น้องลูกหลาน มื้อนี้กินยำยำวุ้นเส้นใส่ปลาหมึกใส่ตีนไก่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้
ใส่หมูค่ะ
อ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
อืม แซ่บจ้า มาบัด เป็นยังไงมันยังสิบ่ยาก
แซ่บมากเลย กล้องจะออกมืดๆจักหน่อย
จับไปได้
แซ่บอยู่
อืมกินให้มันหมด
เนี่ย แว่นตาค้างอยู่เทิงผม
กินเล่นซื่อๆบ่ได้กินข้าวดอกนี่
สั้นดิกๆอยู่
อย่าถามหาแว่นเด้อ
มาได้จ้ะเด้อ อืม
มันเทิงหัวเด้อแว่น
ถามหาแต่แว่นตา
อัน สร้างเด่นได้ยินชื่อว่าตู้พรฟ้าวไปไวเป็นหยัง เห็นแต่พ่อก็พอแล้ว
อืมแซ่บ
พ่อเฒ่าเพิ่นบ่
แซ่บๆเลยนะคะทุกคน
พอเฒ่าปล่อย
มาเด้อมาเด้อ
แล้วมาเห็นหยัง
แล้วมาสวมเครื่องกับพ่อ
สนุกให้มากแต่
กินหลายคนนะคะ
คือเห็นมาตัดอยู่มื้อเช้า
เพื่อนๆจะกินหลายคน อืม
เธอจะไปเรียนเธอบ่
นี่ก็
ป๊าด
มีผู้เฒ่านั่น <laughs> ตาผู้เฒ่านั่น
ไอ้หมีมันสิ มันสิหนีออกมันออกไปจากบ้านเด้อ
พอผู้เฒ่า เป็นยายเป็นยายเฒ่า
ไปถามกันดูบ่
ยายไปอยู่นำเขา
แม่ต้อยบ้านสวนนะคะทุกคน มาเด้อ
เอามันอยู่มันอยู่นี่ละติมันบ่ได้อยู่ในบ้านแต่
อยู่ในบ้านน่ะบ้านหลังนั้นมันหลังผู้เดียว เป็นเจ้าบ้านพร้อม
อืม
บัดนี้บ้านหลังนั้นสิบ่มีคนอยู่เด้บ่
โอ้ เออว่างเปล่า
เป็นบ้านบ้างเปล่าเดี๋ยวสิเว้าสู่ตูหนูฟังอยู่ว่า เขาบ่นั่งให้แล้ว
ไป
มีเรือนหลายหลังเขาบ่นั่งให้
ป๊าดเห็น
แม่นไผ
เห็นหลังในบ้าน
เป็นหยัง
อีนี่มันมันสิออกออก
ให้มันนั่งให้มันนั่ง มันออกแล้ว
อืม
เตี้ย
ออกทางออนไลน์
มันไปแจ้งออก
อืม
ไป
นี่จากแม่เถอะ
มันสิไปเขาน้ำเขา
คือแม่ก็ย้ายมานี่แล้วแม่นบ่ พ่อก็ย้ายมาแล้วก็เลยแต่กี้แม่อยู่พุ่นประจำพ่อก็ย้ายมาบ่ได้พอ
แซ่บเด้อค่ะแซ่บมากินน้ำแม่ต้อยบ้านสวนนะ
ห้าเดือนดอก ก็เลยหาผู้นั่งกันนะที่หลังนี่บ่มีผู้นั่ง บ้านเลขที่ที่นู้นมีครบหมดอดีตเขามีบ้านเลขที่เขาแล้ว
พลาดเด้ โอ้
ทุกพุ่นเรียบร้อยแล้ว ให้มันนั่งไว้
เหมือนกับว่ามีผู้นั่งอยู่เป็นนั่งไง
แซ่บบ่ยาย
นั่งได้
แซ่บบ่
นี่นั่งไว้ห้องที่นี่มึงนั่ง
แซ่บบ้างสิ
แซ่บอยู่
เออยังหัวไหมล่ะ
แต่ว่าข้าหยำอยู่
แต่ว่าข้าหยำ
ร้อยออกไปเลยไหมเนาะ
น้ำตามีแต่หัวมือ
เอาคือออก
เอาสักเหล่ามือเก่ามั้งเนี่ย ย่อม ไปบอกแม่ ให้สำเนาทะเบียนบ้านให้แน่ปืนนี้เด้อกับหน้าเล่ม ว่าจังซี่เนาะ
ก็บ่อยากอยู่ตัวเนาะจังให้ออกจังสิออก
ก็เลยว่าเออเออ ด่วนเด้อว่าซั่นว่า
เพิ่นน่ะ
เป็นหลายคนแซ่บ
เอาไปเฮ็ดหยัง
บอกไปว่ามากันเลยถามว่า เอาไปเฮ็ดหยังคือด่วนแท้ ยายออกซะ
ก็เขาบ่เอาของแม่เด้
ไปเข้านำผัวบ่
สิแม่นติ
โซกันพร้อมพี่น้องโซกัน กินของโตโซเรื่องของโตดอกบ่ได้โซเรื่องผู้อื่นดอกเด้อพี่น้อง กินยำเจ้าของโซเรื่องเจ้าของดอก
มีปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึก แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่นแซ่บ
เอาฝีมือเนาะ
อืม
อืมมันเห็ดหลาย
แสดงว่าเขาไม่เขาไม่อยากอยู่กับเราแล้ว
รสชาติเอาส่ำนี้ล่ะแซ่บดีล่ะ
เห็นปะล่ะ
อืม
เขาไม่อยากอยู่กับบ่ต้องหยัง
สุดยอดเลยนะคะ
อยู่กะ
แล้วจะมอบมูลสมบัติให้หลาน
ทุกคน
เราเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ กล้ามาบ้านบ่ล่ะ
เออเขาว่าแตะโดนแล้วว่าสิบ่มาเหยียบตั้งแต่มือแรกพูนตั้งแต่มือที่ว่าเขียดให้แม่เพิ่นบอกโทรศัพท์เพิ่นจะไม่มาเหยียบอีกแล้วนะ
ปากอะปาก อะปาก อย่าพึ่ง สักครู่ นี่ไง ยำถาดนะคะทุกคนนี่ไง
ย่ำฐานที่ใส่ย่ำเส้นบุญเส้น
ยำวุ้นเส้นยำถาด
<laughs>
อืม แซ่บคือเก่า กินนี่ยังก็แซ่บสงสัยสิอ้วนไปหนา
แม่นอยู่อืม
<laughs>
อ้วนอยู่ยังเขาใหญ่คือยังอยากอ้วน
สงสัยจะอ้วนไปหนา
แต่เหนียมก็อ้วนแล้ว
อย่าว่าเจ้าของอยากอ้วนเถาะอย่าเว้าเถาะ
บ่อยากเว้าเลย อ้วนไปหนาเนี่ยอืม
อ้วนอยู่นี่เนาะ
เนี่ย
บ่แม่นยายเราบ่อยากเราบ่มักอ้วนเราอยากเราอยากจ่อย
แซ่บนะคะทุกคนเพื่อนๆจ้ะกินกันนะคะวันสวนเด้
แล้วบอกว่าเป็น
อืม
อ
เราว่าเป็น
ยายอยากอ้วนอยู่
แต่ว่า
ยายอ้วน แต่ว่าหายายหาใจ
ดาราหนัง ดารา นักแสดง
อืม
แสดงหนังเก่ง
สุดยอด
ศิลปิน
อ่า
อืม
จะได้จะเอาบทไหนได้หมด
หมอลำดาราหนังนี่
จะเอาบทไหนได้หมด โคตรจนย่อม
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
อืม
หมอลำเขาร้องเพลงเขาลำ ถึงบทไรก็ต้องไรสิไปหามันยัง
สิไปโง่ดอกมันหยัง
เออโอ้มันลำดีจะมาดังเว้ย
มะเขือเทศหน่อยเนาะ
เออบ่บอกเนาะ
มะเขือเทศน้อยหรือว่าหนูกินเบิด
มันมีแต่
อืมมาประเทศเหรอ
ใส่สองหน่วย มะเขือเทศใหญ่มันแสบ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะใครถูกใจติดใจกับอยากกินยำน้ำแม่ติ๋มบ้านสวนกับแวะมากินเด้อถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามให้แม่ติ๋มบ้านสวนด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ